โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดฟรีให้ทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นโค้ดฟรีของเว็บ VIP Stone Shop นั่นเองนะครับทุกคน ก็สำหรับลิงก์เข้าเว็บเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับทุกคนก็จะอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับผม และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับทุกคนก็สามารถนำรหัสโค้ดฟรีนี้ไปกรอกตามได้เหมือนกันนั่นเองนะครับทุกคนและสำหรับรหัสโค้ดผมจะแปะไว้ให้ที่หน้าจอนะครับทุกคนจะได้เอาไปกรอกตามกันถูกนั่นเองนะครับผม โอเคมาครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาแจกรหัสโค้ดฟรีกันเลยนะครับผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีคลิปนี้ก็จะเป็นโค้ด VIP SKNYTD 14 นะครับทุกคนก็กรอกตามนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่กรอกเสร็จแล้วให้กดตรวจสอบไปเลยนะครับทุกคนก็จะได้รหัสโค้ดฟรีมานั่นเองนะครับทุกคนและสำหรับใครที่ใส่ไม่ทันนะผมโค้ดหมดก่อนนะผมก็ต้องรอติดตามคลิปหน้าอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดก็ให้กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับการรหัสโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะผมใครชื่นชอบก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมมาแจกใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ